ครับสวัสดีครับ หลงทางปู้ <laughs> น้ำหา <laughs> ก็จะว่าว่อน ผมหลงทาง
ผมคิดว่าต้องพี่ต้องตามหา
วน อ้อม
โอเคหลงทางครับแค่เสียเวลา
ครับ
อู้หาลูกพริกเยอะ
ถ้าหลงอะไร
นะ
แค่หลงทาง
หลงทางเฉยๆนะครับ
โอ้พริกกำลัง
ไม่มีอะไรไม่มีนัยยะเลยครับพี่
กำลังงาม
ยูทูบเบอร์ดีเด่นนะ
โอ้สุดยอดเลย
ใช่เอาสายไฟไป
ครับ สาธุครับ สาธุครับ สาธุ
เจ้าโทรเอาเย็นหรือดีด้วยคุณ
หลงทาง ครับสาธุครับ สาธุด้วยครับ อนุโมทนาสาธุครับสาธุด้วยครับ สาธุด้วยครับอนุโมทนาสาธุนำเด้อครับ ครับสาธุครับ สาธุครับแม่แป้วผมหลงทางครับ
น้องดู
ครับผมสาธุด้วยครับ สาธุนะครับ สาธุครับผม น้องเกดอ่ะ
ขึ้นรถมาเมื่อกี้จ้ะ
อ๋อ
หนูจะกวาดแล้วเป็นถนนแบบนี้
มันกวาดไม่ได้
ใช่
พี่ก็หลงทางนึกว่าจะไปทางเราไปวัดใช่ไหม
อ๋อ
ก็รออยู่โน่นอ๋อโอเคไม่เจอแล้วสงสัยไปทางโน้นขี่รถมาพอมาถึงนี่ก็เลยไปโน่นเลยไม่รู้ว่าท่านลัดทางนึงนี่ไหม โอ้
เลาะข้าง
เพราะ
ข้าง มาเลยเมื่อกี้นะเห็น
ก็ให้ไม่เอาให้น้องออสเอามอไซค์พวกมาส่ง
อ๋อ
ก็ขี่มอไซค์ไปจนจะถึงบ้านเลยนะ ก็ ไปเจอเขาบอกว่าหลวงตาไม่ได้มาเส้นนี้เอากลับมาใหม่
ข้างข้างข้างถนน
อันนี้ก็จะไปวัดพระธาตุจำปานะครับ ที่บ้านโพนสวรรค์บ้านเสาเล้าใหญ่ อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับเนาะ เหลือไม่กี่กิโลนะครับ ในวัดพระธาตุจำปานะครับเนาะ ครับอันนี้ก็คณะญาติธรรมที่เดินกับหลวงตาสาธุครับผม อะไร อะไรนะยอดเลย ครับผมโอเคครับผม ครับสาธุอีกรอบนะครับเด้ออนุโมทนาสาธุครับ นี่หลวงตาท่านเข้าพัก ห้องน้ำนะครับ ขออนุโมทนาสาธุครับสาธุครับ สาธุด้วยครับ
บ่าวถินถิ่นภูไทยกำลังเก็บภาพ
ค่ะ ครับสาธุครับคุณแม่ อนุโมทนาสาธุด้วย <coughs> โอ้ยายเนาะ ตอนนี้หลวงตาท่านเข้าพักห้องน้ำนะครับก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ ครับ ครับขออนุโมทนาครับ ต้องลบนะครับเด้อข้างหน้าต้องออกข้างๆ ข้าวโพดน้ำจับข้าวโพดน้ำครับ นั่นหยัง ยกขึ้นประเคน
เอาวางไว้นี่เลยเจ้าหน้าที่คนนี้ มีเจ้าหน้าที่ตามหลัง
เป็นคุณแขกนะครับมาดูแลหลวงตานะครับเห็นแต่ข้างหลังเนาะและขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ คุณแขกว่าจะไม่กลับนะครับคุณแขกจะอยู่นี่สัก 2 เดือนใช่ไหมคุณแขก
เนี่ย
<laughs> หรือเข้าพรรษาเลย
โอ้ยังไม่ทันพูดเด้อ
<laughs> ผ้าไตรมีอยู่นะคุณแขก <laughs>
ยืมไปยืมมา
สาธุครับเลย ก็ขออนุโมทนาสา ตาพระธาตุสุดท้ายแล้วนะครับเนาะคือพระธาตุ จำปานะครับวันนี้ อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับเด้อสาธุครับสวัสดีครับ